ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวเล็กๆครับ นู้นก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ออกหมายครับผม มาพบกับชลีช่องชลีบ้านทุ่งนะครับผม วันนี้ก็มาหมายตรงซอยสองนะครับ หมายตรงซอยสองหมายสามกุ๊กนะครับผม อยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่ได้มานานครับผม ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าครับ แต่มันมีเสียงเล็กครับ ไล่คูกันอยู่ตรงนี้ครับผม ไล่คูหลายตัวครับผม เนี่ยครับขัน แต่ยังไม่ได้ยินสามกุ๊กนะครับ ไม่รู้มีใครใส่ได้หรือยังครับ เมื่อกี้ก็มาฝั่งนี้ครับผม ตีปีกมาฝั่งนี้ครับ มาไล่คูกันอยู่ตรงนี้ครับผม ครับผม เดี๋ยวมาดูหมายครับ นี่ครับ ขันอยู่นี่ครับตัวหนึ่ง ตีปีกมาจากตรงนู้นครับผม บินข้ามหัวไปเลยครับผมนู่นครับไปตรงนู้นครับ ครับผม เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้ครับผม ลมต้นพอกนี่ครับผม เมื่อกี้ไปดูหมายหมายที่เข้าคลิปที่แล้วครับ พอดีเขาเก็บแตงโมครับผม คนเต็มเลยก็เลยไม่ได้ใส่ครับผม ก็เลยเลาะมาตรงซอยสองนะครับ นี่ครับขันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ไล่คูกันตรงนี้ตัวหนึ่งครับผม บินไปนู่นตัวนึงครับผมนู่นครับพุ่มพอกครับ ครับผม เดี๋ยวไปใส่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับผม มาขันอยู่บนหัวครับ นี่ครับ มาขันอยู่บนหัวเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวไปใส่ตรงนู้นครับ ครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้น ไม่ลงครับผม เกาะอยู่ต้นนะครับผม โดดไปโดดมากิ่งนี้ครับ ต่อเรียกครูเรียกครูก็ไม่ลงครับผม ตัวอื่นมามันก็ตี ปีกไล่นะครับ ไล่ครู ตีออกครับผม แต่ตัวเองเฝ้าอยู่ครับผม โอ้ย ฟ้าก็ร้องคืมคืมคืมไม่แล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับผม สงกรานต์ปีนี้ มีแต่ฝนครับ มาตะกี้ก็นี่ครับ บินออกกิ่งนี้ครับผม ไปนู่นครับ ไม่เข้าสู้นกต่อครับผม ไม่ลงมาหาครับ เหมือนจะสู้ครับแต่ไม่สู้ครับผมโอ้ เสียงเล็กๆครับผมหนึ่งกุ๊กครับ ตัวอื่นมาก็ครูใส่ ครูไล่ออกไปหมดครับ แต่ตัวเองไม่ลงสู้ครับผม ครับผมเดี๋ยวเก็บก่อนครับผม อากาศก็ไม่ค่อยดีครับผม ฝนก็จะตกอีกแล้วครับ หมายนี้ก็ มาใส่บ่อยครับผม ก็มีสามกุ๊กอยู่ฝั่งนู้นครับน่าจะมีคนได้แล้วมั้งครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ แล้วก็คูอ่างอยู่ตรงนี้ครับ เสียงคล้ายๆกับไอตัวที่เข้านะครับ แต่มันจะมีอ่างสองสามคำครับผม อยู่ตันที่ใส่ตรงใต้ต้นพอกทางนู้นลงก็ น่าจะมีคนใส่ไปแล้วครับ เดี๋ยว หลิวตัน คูก้อมครับผม ไม่ได้ยินนะครับ นกที่เข้าก็ ไม่ลงสู้ครับผม อากาศก็ครึ้มๆครับวันนี้ ฟ้าก็ร้องตลอดครับ ทางนู้นครับ กลัว ฝนจะตกครับผม ฟ้าใหม่ก็อันตรายครับผม ใส่ก็อันตรายครับ เอากล้องตั้งด้วยครับผม ครับผม เก็บเลยครับผม ไม่ลงสู้ครับอยู่บน ใต้ต้นเลยครับผมใส่ใต้ต้นเลยครับนู่นครับ ใต้ต้นต้นนี้ครับ ไม่ลงสู้ครับ อยู่ข้างบนนะครับใกล้ๆครับ ครับผมเก็บแล้วครับผม ก็ มาทำคลิปให้ เอฟ ซี และผู้ติดตาม อาจารย์ทุกๆท่านได้รับชมครับผม ก็ จาก สงกรานต์มาก็ ไม่ได้ทำครับผม กำลังจะออกวันนี้ครับ ครับผม เก็บแล้วครับผม มาถึงรถแล้วครับ ไม่ลงสู้ครับผม นกต่อเรียกเรียกก็บินไปเกาะอยู่ ต้นที่ใกล้ๆใส่ครับผม มาเรียกใส่กันเรียกใส่กันก็ไม่ลงครับผม ต่อครูก็ไม่ลงครับ เหนียวครับตัวนี้ ทำท่าเหมือนจะสู้ครับแต่ไม่สู้ครับ ครับผม เก็บแล้วครับฟ้าก็ลงมาแล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม เดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ